สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนพมนชูศรี ชื่อเล่นน้องเพนกวินเลขที่ สิบสาม ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวิทย์แก้ว ชื่อเล่นชื่อคิมครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดบทสนทนาในเรื่องอาการคันค่ะ หยาง 你怎么了？看样子你不太好。
我的头有点疼。
你是不是生病了？哪里去医院检检查检查？
他我就问他几岁。
谢谢，ขอบคุณค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าทือตั้มทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคุณครูท่านใดหรือโรงเรียนใดสนใจหนังสือหรรษาภาษาจีน หรือหนังสือหรรษาภาษาจีนชั้นประถมศึกษา สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปของครูตั้มนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ